สวัสดีครับเราจะพาน้องๆมาดูดน้ำมันครับผม หมดแล้ว เราใช้ไฟจี้เลยนะครับผมเอาไปอยู่ฝั่งนู้น เอาแทนที่จะเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูดิ เราใช้ไฟนะครับผมสายเส้นนี้เป็นลบ สายเส้นนี้เป็นบวกนะครับผมต่อไฟเข้าได้เลยแล้วก็ใส่ท่อนะครับผมใส่ท่อน้ำมันไหลมาเข้าถังนะครับผม ตอนนี้เรา ไม่ถึง1 นาทีนะครับผมน้ำมันหมดแล้วก็เราน่าจะเติมแค่ พอมาได้นะครับผมเพราะว่าถังน้ำมันมันรั่วเนาะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว แล้วก็ ต่อกับไฟนะครับผมแบตเตอรี่หรือว่า switching นะครับผม ก็ใส่น้ำมันออกคือท่อนี้นะครับผม ไหลเข้าถังที่เรารองไว้นะครับผมเป็นถังสีน้ำเงินนี้เนาะ แล้วก็ พอน้ำมันหมดเราก็ถอดสายออกนะครับผม มาทางนี้ เรามาดู น้ำมันที่ เราดูดได้นะครับผมมองไป อยู่ประมาณนี้เอง อยู่ประมาณนี้ น่าจะไม่ถึง น่าจะ 3-4 ลิตรนะครับผม ก็รั่วระหว่างทางนะครับผมระหว่างที่เติมมา Sandto นะครับผมก็รั่ว โอเคก็เป็นวิธีการดูดน้ำมันนะครับผม ก็ถามว่าดูดได้หมดไหมก็ไม่หมดนะเพราะว่ารถเรามันเอียงเนาะแต่ถ้ารถขึ้นลิฟต์นะครับผมก็อาจจะหมดเยอะกว่านี้นะครับผมอันนี้รถเรามันเอียงน้ำมันจะไหลไปอยู่ด้านหน้านะครับผม แต่ก็ถือว่าช่วยได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็วิธีการก็มีประมาณนี้นะครับผม